สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงนะครับเนาะ เนี่ย ที่ลุงใหญ่เคยว่าไว้นะครับเด้อ เนี่ย หมากบก เนื้อเพิ่นยังเป็นปุ๋ยให้ที่ไฮ่ที่นาเฮาพร้อมเด้ครับ เนี่ย หมากเพิ่นก็ยัง เฮายังเอามากินได้ เอามาขายได้นะครับ เนี่ย หมากบกนี่ครับ บ่แม่นของถิ่มนะครับเด้อ หมากก็ยังเป็นปุ๋ย เนื้อยังเป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะ ในยังกินได้ ขายได้พร้อมเนาะครับเนาะ สุดยอดบ่ครับเนี่ย โอ้ ผ่านผ่านครับเนี่ย นี่คือหมากบกเนาะครับเนาะ ลุงใหญ่เอิ้นแบบภาษาบ้านๆ ของลุงใหญ่เนาะ ขออนุญาต นี่คือหมากบก เนื้อเป็นปุ๋ย ในกินได้ โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ย ขายได้พร้อม บ่แม่นของถิ่มเด้อ พี่น้องเอ้ย <laughs> ผ่านผ่านครับเนี่ย นี่แหละ ผลผลิตของบกเนาะครับเนาะ ประโยชน์ของการที่เฮาไว้ต้นบก บ่โค่นบ่หยังเนาะ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ แค่นี้แหละ ซั่นดอกว่า